สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ๋าก็จะ พาทุกคนมาชมนะครับไอการแจกจ่าย สิ่งของอะไรต่างๆนะครับ ผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ กำลังพลนะครับ ผมที่ว่าอยู่ภายในหน่วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนอ่าเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนไปแจกจ่ายนะครับอ่าซึ่งจะเป็นถุงเท้าและก็จะเป็นปลาแห้งนะครับที่แนวหลังส่งมาให้นะครับ ผมก็อยากจะเอาไปแจกจ่ายแบ่งปันให้กับน้องๆได้กินได้ใช้กันนะครับ ผมก็ หลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม นิ่ง นิ่ง ขยับกลางกลางข้างกลางซ้ายสองเก้าตั้ม ยับเสา เด้ง เท้าเบียบปัก อ่ะก็โอเคนะครับก็ สำหรับงานวันนี้นะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและก็กลับมาปลอดภัยทุกนาย นะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับอ่าก็ในส่วนของจ่าก็เป็นห่วงเหมือนกันนะที่ว่าออกไปปฏิบัติหน้าที่แรงจ่านะครับช่วงนี้มันเหตุการณ์เยอะนะเหตุการณ์เยอะเพราะฉะนั้นออกไปปฏิบัติหน้าที่แรงจ่าต้อง ดูแลดีนะครับหูไวตาไวนะครับก็โอเคนะก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะก็กะว่าจะรวมแจกของให้กับพวกเรา นะครับแจกของให้กับพวกเราเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ ทำความสะอาด ภายในวัดภายในหน่วยนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยพักผ่อนผ่อนคลายอิริยาบถ นะครับก็อาจจะมีถุงเท้านะครับถุงเท้ากับจะมีถุงเท้ากับปลานะครับผมก็เอาตุ้ง เอาตามสบายครับ ครับ เอามาช่วยคนหนึ่ง ใครก็ได้มา อ่ะก็นี่ก็ เดี๋ยวตอนเลยตอนเรียงหนึ่งเลย ตอนเรียงหนึ่งเลยเดี๋ยวถุงเท้าก่อนดีกว่า ถุงเท้าก่อน ถุงเท้านะครับถุงเท้าก็คาดว่าน่าจะได้ น่าจะได้คนละสามคู่นะครับก็ประเมินมาแล้วนะครับรวมทั้งชุดชุดหน้าด้วยนะรวมทั้งชุดหน้ารวมทั้งชุดหลังชุดที่ออกทำงานอ่าและก็ชุดที่ว่าออกไป ไปบัตรหน้าที่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจ่าก็จะแจกถุงเท้าให้นะคนละสามคู่เดี๋ยวถ้าเหลือนะถ้าเหลือจากสามคู่ถ้ามันยังเหลือเดี๋ยวก็จะเอ่อจะแจกจ่ายให้กับพวกเราอีกนะครับ ก็อ่าดูมาดูเลยว่า อ่าแพ็คหนึ่งมันมีเท่าไหร่หนึ่งสองสาม เอา เอาอย่างนี้นะเอาอย่างนี้เดี๋ยว เอาอันนี้ไปก่อนนะคนละสามคู่เอามารับเลย แล้วเอ่อ อันเนี้ยปลาเนี่ยจะเอาไปยังไง หรือว่าจะแจกจ่ายไปเป็นครัว
ได้เหมือนกันจ้ะตัวอย่าง
อะ
เป็นชอบโปเลยจ้ะ
เป็นครัว
ตัวโปก็ได้
นะ ฮะเป็นจปอ อ่าได้ได้ไปเอาถุงมา ถุงชีสก็ได้หรือว่าถุงตรงไหนก็ได้ไปเอามาสักสามสี่ลูก อ่าเดี๋ยวจะแจกให้ นะเดี๋ยวจะแจกให้เป็นชปนะครับเป็นชปดีกว่าเป็นชุดปฏิบัติการนะเพื่อที่จะได้เอาไปกินกันในชุดในชปด้วยเพื่อที่จะได้เอามากินกันอ่าเป็นส่วนรวมอ่ะนะอ่าเป็นส่วนรวมก็มีแนวหลังนะครับมีแนวหลังส่งส่งปลาแห้งมาให้ปลาเด็ดเดียวนะครับเขาทำกับมือเลยนะครับทำด้วยใจนะเราก็ต้องขอขอบคุณเขามากๆนะครับอ่าในการที่ว่าส่งเสบียงไม้อ่าคอยเป็น กำลังใจและก็สนับสนุนให้กับพวกเรานะครับก็จะมีปลานะครับปลานี้ก็น่ากินมากนะปลานี้ก็น่ากินมากแล้วก็ถุงเท้านะครับก็ ปลานี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ถุงเท้าก็จะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวขั้นต้นถุงเท้านี่จะแจกให้คนละสามคู่ก่อนนะถ้าขาดเหลือสามคู่ขาดเหลือยังไงนะครับถ้ามันยังเหลือเยอะก็เดี๋ยวจะก็แจกเพิ่มเติมไปอีกนะขั้นต้นเอาเอาแค่นี้ก่อนนะอ่ากันต้นเอาแค่นี้ก่อนเอาใครเป็นคนแรกมา
เอา
เอาเอานมเอา อยู่ล้วนหมดแล้วอ่ะแล้วก็ปลาจบเป็นจปอเลยเอาใส่ไปเลย ใส่ไปเลยใส่ไปเลย เอาใส่ไปเลย เอากรอบใส่ไปเลย ใส่กรอบกรอบใส่ไปเลยก็คนมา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 
วิ่งดิวิ่งดิ
เก่งไปลูกวิ่งเลยลูก
Kita belajar ni, ni puasa lah. ว่าถ่ายคลิปอยู่อะไรอยู่
ใครเป็นจปอนะ
ได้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 อย่าฉีก
Pisang gigi. Mana ni?
เดี๋ยวพอสองชอบปลาเค็มอย่าฉีก
เอามันถึงมา
Apa tiga tiga so tiga tiga.
เดี๋ยวพอสองอาบัตชอบปลาเค็มอย่าฉีก
ไปเลย หนึ่งหนึ่ง หนึ่งขันนี้ด้วย
ทอดเลยตอนเย็นตอนเย็นทอดเลย
ตอนเลยใช่ไหมบางยา
ได้
อ่ะมามาดูใกล้ๆก็ได้
Oh ya.
Nak bola. Ni ya tu.
เออมาดูใกล้ๆนี่ปลานะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากอ่าแนวหลังส่งมาให้นะครับ
ปลาให้
เดี๋ยวผมก็จะแบ่งกันกินนะครับอ่าแจกจ่ายให้เป็นละชปดีกว่านะครับเดี๋ยวจะให้ไปรายคนก็บางคนก็ไม่มีกระทะบ้างอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจกให้เป็นจปนะครับถ้าให้ไปเป็นคนบางคนในห้องไม่มีอุปกรณ์การทำครัวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นกล่าวว่าจะแบ่งแจกจ่ายให้เป็นละอ่าเป็นครัวนั่นแหละเอาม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 า นะครับกล่าวว่าจะจะแบ่งให้เป็นครัวเสร็จแล้วก็เออฟังเสียงข้างมากว่าให้เป็นชปอ่ะชปก็ชปอ่านี่ชปหนึ่งนะชปหนึ่ง จบสอง
ปสองปสอง
อ่าจบสองจบสอง
อ๋อบ้าวันจะทอดบ้า
ปกติปกติ
อ่าต่อไปต่อไป
ตังพวก
เอา
Yang kurang korok.
เอาคนละสามคู่ก่อนนะคนละ
ให้ไอ้อ้วนก่อน
Dan semua na ini juga.
ใครได้ไม่ครบก็มาบอกนะ
ตากล้องไม่เอาใช่ไหม
อ่า
Au. Aduh.
เดี๋ยวถ้าถ้าเหลือเยอะถุงเท้าถ้าเหลือเยอะนี่เดี๋ยวก็เอ่อ ผมครับเดี๋ยวจะจะแจกจ่ายให้อีกนะก็ไปสารกินอยู่ครัวไหนอะ
ตัวที่
ครัวสี่จปสี่ใช่ไหม อ๋อจปสี่โอเคโอเค
ฮะ
สามคู่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะถ้ามันเหลือเดี๋ยวจะค่อยจ่ายให้เพิ่มอีก เออเอาไปเลยเอาไปเลยเอาเอาใส่ไปเลย เอาไปเอาเอาไปอีกเอาไปเอาไปอีกถุงนึง
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เยอะเยอะ จปสี่เหลือจปหนึ่งจปสองเออจปหนึ่งจปสาม
ตากล้อง ตากล้องด้วยตากล้องด้วยเดี๋ยวตากล้องน้อยใจอีก
ของครับจ้า
เดี๋ยวไอ้ปลานี่เดี๋ยวค่อยไปแบ่งกันนะ
ครับ
ในในจป ก็ไปแบ่งกันกิน
ไหน โอ้ยไหน
อ่าขอรอขอรอด้วยเหรอ
Eh, mana atik ni? Eh?
เนี่ยเลยเอาถุงมัดไรเอาถุงมัดไร
อ่ามันมันเยอะ
กอรอก็กอรอก็กอรอเออไอ้ไอ้กอรอด้วยเดี๋ยวจะกอรออ่าเสียใจเหรอ
อืมแถมแถม
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืม
เอาเลย
แถมแถมแถม
เออยังเหลือเหลือเหลืออ๋อนี่นี่เดี๋ยวนี่ถุงนี่อยู่ อ๋อลุงพรลุงพร
อ๋อ
ลุงพรมามามา
ลงกลัวลงกลัว มามาลงกลัว
ลุงพรเดินอ่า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 นมาเลย เอาเอากอบใส่เลยเดิน
อร่อยอ่ะปลานี่
เอออร่อยอร่อย
ทอดไม่ต้องนาน
บอกว่าบอกว่ากันบอกว่า
ลงขึ้นมาเลย
ปลานี่ปลา
ลุงเบิกเลยเอาลุงพ่อละสองคนหนึ่งเบิกเลย
ครบชุดไหมเห็น จบหนึ่ง
ลุงพ่อลุงพ่อลุงโทนนะ
จบสอง เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวไว้ไว้ อ่ะมีถุงเท้าของลุงพร แล้วก็
ไปเจ๊ไปเจ๊มาเจ๊
อ่ะ
มาทำไมแล้ว
ถุงเท้านี่พ่อครัวนะครับพ่อครัวก็มารับด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่คนที่ไม่อยู่นะครับที่ออกไปบัตรหน้าที่ก็เดี๋ยวค่อยแจกให้ทีหลังนะครับ
มามามา มามา
เออเรื่องอีกแล้ว
ไป อ่ะนี่นี่เดี๋ยวมารับปลาก่อน
ปลา ไปเจ้า รับปลา
เอาคนละสามคู่สามคู่
มอเจ๊เจ๊เจ๊มอเจ๊
เอาเอานนมา
เกรงใจเราเราเกรงใจเรา
มาน้องพี่ดำน้องพี่ดำมา
มามา มามามา มามาไปรถได้ยัง ฮะ
มามามา
โอเคโอเค
นี่นี่เรือถุงมือดีมา
ไหนลุงพรเอาเอา
ไปเจ้ามาซื้อให้ไปรับก่อน
เอาเบอร์ลุงพร พอไหมอ่ะ
อ่าใส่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 
ไปดู
ทุ่งยังไงมาทุ่ง
อะ
มาทุ่งเดี๋ยวทุ่งไง
เนี่ยเนี่ยมีมี
ใส่กลงบอล เราไง กินส่วนตัว
เอาเอาเอายกลังไปเลยเอาเออ
อ่าเอาไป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 
เอาเอา เอาแล้วใครยังเอา
มามามาถุงน้ำมามามา
เอานกพิราบมา
ตัวน้ำด้วยตอนเย็น
มามามา
ไม่ชอบเลยใช่ไหม
เอาคนละสาม คนละสามเดี๋ยวถ้าเหลือนี่ยังรู้สึกว่ายังเหลือใช้ได้อยู่เดี๋ยวถ้าเหลือเดี๋ยวค่อยมาแจกอีก
เดี๋ยวไปไว้ก่อนใช่ไหม มาได้
นะเอายังขาดใครอีกบ้างเอาบางยามา
เอาเอา
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หัวหน้าชุดหัวหน้าชุด
เออ
โอ้ยรองเท้ารองเท้ายี่ห้อด้วย
โอ้ยี่ห้อยี่ห้อ
โอเคครับผม
ใครใส่ไหมอ่ะ
โอ้ยี่ห้อสวยเลย เอ็ม ซี เค
ได้เลยไหมจงอ่าโอเค นะเดี๋ยวเอาอันนี้ไปทิ้งด้วย อ่ะเอาเอาฝากไปทิ้งด้วย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวที่เหลือนะครับที่เหลืออ่าก็ ปลาก็แจกไปหมดแล้วนะครับแจกจ่ายไปแต่ละชปแต่ละชปนะครับอ่าแล้วก็ที่เหลืออ่าถุงเท้านะครับยังเหลือชุดอ่าที่ออกไปไปบัตรงานด้านนอกนะครับแล้วก็ยังเหลือชุดที่ว่าออกไป อ่าออกไปรถหกล้อวันนี้นะครับที่ว่าไปเอาจำพวกอ่าลงศพอะไรนี้ที่เขาบริจาคมาให้ในวัดนะครับอ่าพวกเราก็สนับสนุนรถแรงต่างนะครับก็ออกไปเอาให้กับวัดนะครับเอามาให้กับพี่น้องประชาชนไทยพุทธในพื้นที่ตรงนี้นะครับตอนที่ว่ามีใครเสียก็จะได้อำนวยความสะดวกนะครับเขาก็แจกลงมาให้วันนี้เรานะครับก็จัดกำลังพลไปรับนะครับก็ไปรถหกล้อหนึ่งนะครับก็ ยังไม่ได้มาเลยยังไม่ได้กลับเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ค่อยแจกอีกทีหนึ่งนะครับและก็ชุดที่ออกทำงานนะครับเป็นชุดของ สมไทยนะครับชุดของสมไทยชุดของพลานบ้านๆพวกนี้นะครับก็ยังไม่ได้รับและก็ชุด ชุดลานะครับชุดลาก็เป็นชุดของผมเองนะครับก็มี มีวันนะครับมีไอ้สิงห์มีใหม่มีเน็ตมีอาจารย์เพชรมีพวกนี้นะครับที่ยังไม่ได้รับนะครับผมก็ยังเหลือ ยังเหลือใช้ได้อยู่นะครับยังเหลืออยู่เหลืออยู่นะครับ น่าจะพอดีนะครับน่าจะพอดีเนี่ยหลังบอกว่าน่าจะพอดีคนนะครับก็โอเคนะครับผมผมก็ต้องขอ นะครับต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับแรงสนับสนุนและก็เป็นฝันและกำลังใจให้กับพวกเราในการไปบัตรหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับขอให้มีแต่ความโชคดีตลอดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ่าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ่าคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ